าติดตามเรื่องราวของงานวิจัยที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรก,รกันนะคะโดยบริษัทอินเตอร์อกร c เทคประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยอินซีเคมีจากมูลค้างคาวรายใหญ่ของประเทศและเป็นบริษัทเดียวที่ได้สัมปทานเก็บมูลค้างคาวจากถ้ำค้างคาวเขาหน่อเขาแก้วซึ่งเป็นถ้ำค้างคาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีความสนใจในการทราบองค์ประกอบเชิงลึกของปุ๋ยอินทรีย์เคมีจากมูลค้างคาวและการคงสภาพขององค์ประกอบดังกล่าวภายหลังจากกระบวนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เคมีและศึกษาประสิทธิภาพของปุ๋ยในการปลดปล่อยธาตุอาหารให้แก่พืชจึงให้คณะผู้วิจัยจากสถาบันวิจัยแสงสินนครรอนและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีดำเนินการวิจัยดังกล่าวพบว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีจากมูลค้างคาว สูตร6-3-3และสูตร8-3-4มีท,ทั้งธาตุอาหารรับรองตรงตามสูตรการขึ้นทะเบียนและมีปริมาณอินทรียวัตถุสูงกว่ามาตรฐานซึ่งองค์ประกอบนี้ช่วยเร่งการเจริญของรากพืชเพื่อให้ดูดซึมสารอาหารได้ในปริมาณที่สูงขึ้นและกระตุ้นความต้านทานของโรคงานวิจัยนี้ช่วยให้บริษัททราบถึงประสิทธิภาพของปุ๋ยเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับการปรับปรุงคุณภาพปุ๋ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไป และเป็นข้อมูลในการแนะนำให้ลูกค้าของบริษัทได้ใช้ปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะคุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรียุธยาแล้ว